สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อสารจากภาคพลเมืองที่คุณก็เป็นนักข่าวได้ค่ะ วันนี้ C-Reporter กลุ่มเด็กหัวโตจะพาไปชมบ้านเรือนไทยหลังคาจั่วสูงของคนไทยภาคกลาง ที่บ้านจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเมื่อก่อนเคยได้รับความนิยม และเป็นอัตลักษณ์ที่บ่งบอกเรื่องราวของชุมชน และฐานะของเจ้าของเรือนได้เป็นอย่างดี แต่ว่าในปัจจุบันหาชมได้ยากขึ้นค่ะ
ภาพที่เราเห็นจนชินตาตั้งแต่เด็ก ก็คือบ้านทรงไทยที่ทำจากไม้สัก หลังคาจั่วยกพื้นสูง บางบ้านมีเรือผูกโยงไว้ใต้ถุนเพื่อเตรียมหาปลาในฤดูน้ำหลาก ซึ่งบางหลังมีอายุนับร้อยปี บ่งบอกถึงฐานะทางเศรษฐกิจของผู้คนในชุมชนตำบลจระเข้สามพันอย่างชัดเจน
นี่ตั้งเรือนตั้งกับปู่กับย่าเขานู้นนะ ปู่ย่าเขา แต่งเขามีเรือนนะ
อ๋อมีเรือนบรรพบุรุษก่อน
อ่าทีนี้มาลูกเขาก็ให้ลูกเขามา
อ๋อแล้วของย่าเองก็ย่าก็มี
นี่แหละเขาให้มาเนี่ย
อืม
ด้วยประเพณีดั้งเดิมของคนในท้องถิ่น คือเมื่อมีการสู่ขอจะเรียกสินสอดเป็นบ้านเรือนไทยจากฝ่ายชายให้ฝ่ายหญิงเพื่อให้สมฐานะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้บ้านเรือนไทยในชุมชนจระเข้สามพันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
บ้านที่มีคน คนละล่างสมัยก่อน พระราชจะไปข้อลูกข้อเมียเนี่ยต้อง มีบ้านล่างหนึ่งเขาจะต้องเรียกเลย เรียกบ้านหนึ่งล่าง สินสอดสี่สิบบาท สมัยก่อนนะเงินค่าน้ำนมสี่สิบนั่นนะ
วิธีการปลูกค่ะสมัยก่อนใช้วิธีการปลูกต้องต้องแบบไหนบ้าง
ข้อแรงกัน ข้อแรงกัน ก็จะมีคนเป็นช่างอยู่คน ก็มาควบคุมกันมองว่าเอาอีนั้นไปใส่เอาอีนี้ไปใส่
แต่ด้วยค่านิยมที่เปลี่ยนไป ชาวบ้านเริ่มนิยมวัฒนธรรมสมัยใหม่ จึงมีการปลูกบ้านตามแบบตะวันตก บ้านทรงไทยบางหลังจึงถูกรื้อทิ้ง และถูกแทนที่ด้วยบ้านปูนตามอย่างสังคมคนเมือง
ที่นี่เป็นแหล่งเพราะอะไร
เป็นแหล่งเพาะหนึ่งคือว่า หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน ทรงไทยอยู่แล้ว คือคนจะนิยมทรงไทยมากกว่า บ้านปูน
อืม
ในคนสมัยก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ในมุมมองที่เขา จะต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นบ้านปูนก็คือว่าทุนทุนทรัพย์ มันเพิ่มขึ้นอ่าวัตถุดิบหายากขึ้น นะครับไม้ตัด ยิ่งตัดยิ่งหมดลง นะพี่ ความอายุการใช้งานมันเนี่ยพี่ ระดับหนึ่งร้อยปี ไม้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยปีกว่ามันจะเจริญเติบโตขึ้นมากว่าจะตัดมาทำไม้อะไรเงี้ยได้ครับ
อ๋อ
อ่ามันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าของยิ่งขาดขาดทุกวันทุกวันทุกวันลงไป
อืมนี่อย่างไม้ที่ปัจจุบันเนี้ยใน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 เนี่ยทุกวันเนี้ยต้นไม้ที่มาทำทำบ้านเนี้ยเรามาจากไหน ต้นไม้สัก
อ๋อ ก็คือว่าการนำเข้าจากต่างประเทศ คือสหภาพพม่า ทรัพยากรมันเยอะ คือเขาก็บริษัทในเมืองไทยก็ไปประมูลมาจาก สหภาพพม่า เพื่อเอามาจำหน่ายในประเทศไทย ครับผมก็ไปซื้อต่อจากโบรกเกอร์หรือโรงเลื่อยอีกทีหนึ่ง
อื
เพื่อที่จะเอามาทำและจำหน่ายให้ลูกค้าอีกที
ม แล้วทุกวันนี้ความนิยมลูกค้าเยอะไหมบ้านเรือนไทย
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวก คน มีระดับมากกว่า ซึ่งฐานะที่บ้านค่อนข้างที่จะ มีทุนทรัพย์สูง ถึงสามารถปลูกบ้านทรงไทยได้ เพราะว่าเมื่อก่อนคุณก็คิดว่าคนอยู่บ้านปูน อ่ามีมีสตางค์มากกว่า แต่ทุกวันนี้มันกลับกัน คนบ้านไม้กลับมีต้องมีตังค์มากกว่า คนบ้านปูน เพราะราคาไม้แพงกว่าปูนหลายเท่าตัว
นักข่าวพลเมืองกลุ่ม เด็กหัวโต รายงาน
บ้านเรือนไทยหลังคาจั่วสูงเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมที่อยู่อาศัยของคนไทยภาคกลาง ที่ในปัจจุบันมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากวัสดุและต้นทุนในการสร้างบ้านไม้มีราคาแพงขึ้น ทำให้หลายคนหันมาสร้างบ้านตามแบบตะวันตกมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองโดยการสื่อสารเรื่องราวรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพื้นที่สื่อพลเมืองเป็นของทุกคน แล้วกลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ